สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้อยู่กับช่องอารีบาบาเช่นเคยครับผม วันนี้พาทุกคนมาอยู่ที่ เขตดอนเมืองนะครับผม พิกัดตรงนี้ก็เป็นหมู่บ้าน เสรณีนะครับผม เขตดอนเมืองถนนสงประภานะครับผม วันนี้พาติดตามในส่วนของ งานติดตั้งของทีมงานนะครับผมเป็นทีมงานของ ของเราเองนะครับผม เป็นทีมงานเที่ยงธรรมนะครับผมเดี๋ยวจะพา ทุกคนไปดูในส่วนของการจัดเซตนะครับผม ว่า วันนี้เราจัดเซตอะไรให้ลูกค้านะครับผม จะพาทุกคนไปดูกันนะครับผม โอเค ตัวนี้เป็นชุดอุปกรณ์ครับ ที่เรา จัดเซตให้ลูกค้า ตามสั่งนะครับผมออเดอร์นะครับผมก็ จะมีนะครับผมเป็นเครื่องบันทึกนะครับผมยี่ห้อ Hikvision นะครับผม แล้วก็เป็นตัวกล้องตัวนี้เป็นภาพสี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงบันทึก ภาพและเสียงนะครับผม ในตัวไปเลยแล้วก็มีอะแดปเตอร์สี่ตัวนะครับผมแล้วก็เป็นตัวแปลงสัญญาณสัญญาณภาพนะครับผมเป็น balance นะครับผมสี่ชุดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นฮาร์ดดิสก์นะครับผมหนึ่งเทราไบต์ซึ่งชุดนี้เราจะ จัดเซตให้ลูกค้านะครับผม ซึ่งทีมงานก็ กำลังติดตั้งนะครับผมเดินสายสัญญาณนะครับผมภายในบ้านลูกค้า นะครับผมคือตรงนี้นะครับผม พิกัดตรงนี้ก็จะอยู่ในส่วนของเขตดอนเมืองนะครับผมเป็นบ้าน หมู่บ้านเสรณีนะครับผม นะ ถ้าพี่น้องท่านใดนะครับผมรับชมคลิปนี้แล้วนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับผม นะหรือว่า พี่น้องท่านใดนะครับผมสนใจอุปกรณ์ นะครับผม งานติดตั้งนะครับผมก็สามารถสอบถาม อ สอบถามโทรมาสอบถามหรือว่าสอบถามมาตาม มาคอมเมนต์ นะครับผมใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมนะ เดี๋ยวจะลงรายละเอียดไว้ให้นะครับผม ก็ตรงนี้ เป็นบ้านลูกค้านะครับผมตรงนี้เป็นบ้าน สามชั้นนะครับผมเดินสายภายนอก นะครับ ก็พี่น้องท่านใดนะครับผมเพื่อนๆนะครับผม ทุกคนที่รับชมคลิปนี้แล้วนะครับผมถ้า พี่น้อง ท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถ คอมเมนต์ใต้คลิปตรงนี้ได้เลยนะครับผม โอเคขอบคุณมากครับผมอันนี้ก็จะเป็นทีมงานของเรา อันนี้ช่างเบียร์ครับ วันนี้ก็หัวหน้าเผ่าเราไม่ สบายนะครับ วันนี้ก็มาจัด ด้วยทีมงานนะครับผมเป็นลูกทีมนะครับ ทีมงานของเราก็จะมีอยู่สอง สองคนนะครับ มีอุปกรณ์นะครับ ตัวนี้นะครับผมเป็น งานติดตั้งของเราก็เดินสายมาตรฐานครับตัวนี้อุปกรณ์เดินสาย นะครับผมเป็นพวกท่อ พี วี ซี สีขาวนะครับแล้วก็กล่องกันน้ำอย่างดี นะครับ งานมาตรฐานครับ อันนี้ติดภายนอกนะครับผมลูกค้ามีความประสงค์นะครับ ที่จะติดกล้องเพื่อดู ความปลอดภัยของตัวบ้านลูกค้าเองนะครับผมเป็นกล้อง จำนวนสี่ตัว นะครับ ภายนอกก็จะอยู่ประมาณสามตัวนะครับผม ภายในหนึ่งตัวนะครับผม ตัวนี้ช่างก็ก็กำลังเดินสายสัญญาณนะครับผมก็จะใช้เวลา ค่อนข้าง จะนานพอสมควรครับผมเพราะว่าเราต้องเก็บรายละเอียดนะครับผมเดินสาย ใส่กล่องกันน้ำนะครับผม ก็น่าจะใช้เวลาประมาณทั้งวันครับผมวันนี้นะครับผม นี่ทีมช่างก็กำลัง เตรียมท่อนะครับผมวัดระยะ นะครับผม เดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆพี่น้องนะครับผมไปดูในชุดที่ เราจัดเซตให้ลูกค้านะครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อก่อน ตอนนี้นะครับที่เราเตรียมไว้ให้ลูกค้านะ ถ้าพี่น้องสนใจนะครับผม อุปกรณ์และงานติดตั้งนะครับผมสามารถโทรมาปรึกษาได้นะครับผมเดี๋ยวหรือว่าลูกค้าจะ พี่น้อง ท่านใดสนใจก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผม ตัวนี้เป็นเซตอุปกรณ์กล้องวงจรปิดนะครับกล้องวงจรปิดนะครับผม ภาพสียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับผม ก็ ต่อไปเราก็จะ ทำงานนะครับผมเดินสาย สัญญาณนะครับพอใช้เวลาสักพักหนึ่งนะครับผม ก็ ถ้าพี่น้องสนใจท่านใด พี่น้องท่านใดสนใจนะครับผมสามารถโทรมาสอบถามหรือว่าคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผม ถ้าฝาก ยังไงก็ ฝากกดติดตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ของทีมงานเรานะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับผมสวัสดีครับ